ก็เป็น ช่วงก่อนจะได้เวลา ก็ได้ฟังธรรมครับ ยี่สิบนาที จริงๆเวลาเรา ปฏิบัติธรรม ถ้าคนที่เขาฝึก ถึงจุดหนึ่งแล้วนะ ก็จะชัดเจนแล้วก็ แยก ชัดมากว่า ระหว่างกายกับจิตเนี่ย ไม่ควรยึดมั่นซึ่งกันและกัน แต่เป็นการอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างลงตัว ที่ไม่ก่อให้เกิดทุกข์ โทษ เวร และก็ภัย คิดมานั่งดูอยู่ช่วงหนึ่ง ขอตมาเมื่อกี้ไม่ใช่นั่ง คือมันมีอยู่สองแบบ แบบหนึ่งเรานั่งโดยมีสติ และอยู่กับ สมาธิ ในความนิ่งสงบ ก็แล้วแต่บางวันนะมากน้อยแค่ไหน ของกำลังสมาธิ แต่ก็ตมาส่วนใหญ่ตอนนี้ มันเป็นเรื่องของกำลังสติ เวลาตั้งปึ๊ก มันตอกเข็มนั่งกึ๊บ ไม่มีโยกไม่มีสายไม่มีไหลไม่มีหลับไม่มีสับไม่มีพงก เมื่อกี้เห็นกำลังมันมันเยอะ กำลังมันปรากฏเห็น คือเรารู้ของเราข้างในโดยใช้คำสมมุติ เรารู้ว่ากำลังสมาธิเรามัน กำลังสติมัน มันมั่นคงมากปึ๊ก ส่วนสมาธิอยู่ในระดับหนึ่ง ที่มีอยู่แล้วโดยปกติก็มีอยู่แล้ว ฉะนั้นก็มีสองแบบ บางครั้งที่นั่งสมาธิแต่มานั่งด้วยกำลังสตินะ ฉันจึงไม่แปลกที่คำว่ามีสติภาระ มันเป็นอย่างนี้เอง หรือสมาธิภละ มันมันประสานกันอยู่ทั้งสองอย่าง ไม่ได้แยกจากกันเพียงแต่ว่า วันไหนจุดไหนที่มันมีพลังให้เห็นชัด มันก็จะปรากฏให้เรารู้วันนี้สติกำลังมากตึกตังปั๊บ เราสามารถรู้ได้ ส่วนความสงบใจก็นิ่งอยู่สงบอยู่ แต่กำลังสติมันจะมี มีกำลัง คำว่ากำลังตรงเนี้ย ผู้ปฏิบัติจะรู้เองว่ามันคืออะไรที่เป็นภาระ มันมากินพริกเข้าไปแล้วบอกเผ็ด เผ็ดมันคืออะไร มันคืออะไรเผ็ด แต่ผู้ที่ได้ทานเข้าไปเราจะรู้เผ็ดมีรสชาติ มันกำลังสติตั้งปุ๊บ นิ่งอยู่รู้อยู่สงบอยู่ตั้งอยู่ สติตั้งในกายก็นิ่งกึบ หรือสติตั้งจิตวาง เข้าฌาน งั้นเราจะอยู่ด้วยองค์ธรรมอะไร อันนี้สำคัญของการภาวนา เราอย่านึกว่ามันมันเป็นแบบเดิมๆจำเจไม่ใช่ เราจะแยก แยกธาตุขันธ์เรา เข้าใจชัด เมื่อก่อนอาตมาจะเล่นเรื่องธาตุขันธ์ พิจารณาธาตุสี่เห็นเป็นโครงกระดูกเห็นเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นตับจนจุดไฟเผาตัวเองนั่ง จนเห็นกระดูกกระเดิกก็ค่อย เหมือนบ้านไม้ที่ถูกไฟไหม้ก็ค่อย มอดลงกองลงอยู่กับพื้นก็นั่ง แล้วก็กำหนดว่า นี่หรือ คือสิ่งที่เราหลง นี่หรือคือสิ่งที่เรายึด นี่หรือที่สิ่ง ที่เรามั่นหมาย แท้จริง ก็เป็นเพียงดินน้ำลมไฟเป็นเท่าฐาน จะมีประโยชน์อันใดหนอ แห่งความมั่นหมายในครั้งนี้ เพื่อประโยชน์สุขอันแท้จริงหาเป็นเช่นนั้นได้ เพราะเราอยู่ด้วยความแก่เจ็บตายโดยความไม่เที่ยง พอกำหนดเสร็จก็วางจิตก็ว่าง ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรแล้วไม่ต้องพิจารณาอะไรแล้ว ในแต่ละครั้งในแต่ละวัน ช่วงใหม่ๆจะ ถ้าใช้ว่าอร่อย มันออกอรรถรสมันมันอร่อยมันมันมันสนุก มันเข้มข้นมัน เร้าใจมันตื่นเต้นตื่นตามันเหมือนเราได้ของใหม่ๆเกิดขึ้น ในแต่ละวันพรั่งพรูเข้ามาพอทำหนึ่งเกิดทำหนึ่งก็เกิดตามมาเป็นแถว นั่งดูรู้จิตเย็นสนิทเย็นสบายคลายทุกข์ร้อน รู้เลย ระหว่างโลกีวิสัยกับโลกุระจิต หรือหนทางแห่งมรรคผลนิพพานมัน มันละเอียดต่างกันเลยมัน ความต้องการมันคนละแบบอันนั้นกำหนัด แต่นี่ปล่อยวาง อันนั้นมั่นหมาย แต่นี่ไม่ยึดติด อันนั้นลุ่มหลง แต่นี่กลับปลง อันนั้นเราร้อนนี่กลับเยือกเย็น อันนั้นพยาบาทแต่นี่กลับอาโหสิ นั้นดุร้ายนี่กลับเมตตา มันเป็น มันเป็นคู่กัดกัน มันเป็น มันเป็นคู่ของการ ขั้วลบขั้วบวกกันที่มัน มันชัดเจนตรงไหน จนถึงคำว่า จิตที่รู้ ไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่ตามรู้แต่จิตเป็นผู้รู้ตามรู้นี่เรายังกำหนดอยู่นะ แต่จิตเป็นผู้รู้ไม่ต้องกำหนด มันเป็นปัญญาที่เห็นแจ้งโดยธรรมแล้วพิจารณา จนเกิดคำว่าปัญญาจนว่าปัญญาญาณที่รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำไปว่า จะเกิดอะไร กับกรรมเช่นนี้สัตว์นั้นได้รับอะไรวิบากกรรมอย่างนี้ มันจะมีญาณต่อไปอีก แต่ทั้งหมดต้องมาจากอำนาจของ ความหมดจดนะ ไม่ใช่การปรุงแต่งนะ มันเหมือนต้องกระจกต้องสะอาดใส จึงสะท้อนได้ไกล แล้วก็มองเห็น ที่ว่าผู้ปฏิบัติ ที่ปฏิบัติถูกต้องเริ่มต้นคือเห็นตัวเองก่อน เราเห็นคนอื่นมานานแล้วแต่ไม่เห็นตัวเอง เห็นไหมโยมเวลาทะเลาะกันสองคน มีแต่คนถูกทั้งนั้นเลย ไม่เห็นมีใครผิดเลย ต้องให้คนอื่นก็ตัดสินกัน ตัดสินกัน แต่ของเราไม่ต้อง ผิดเรารู้ว่าผิดมโนธรรมรู้คุณธรรมรู้ ศีลธรรมรู้ ความละอายเราเรามีอยู่ เราสำรวมอยู่ในอินทรีย์ เราเจริญอยู่ด้วย อริยมรรคอริยผลอันเป็นไปเพื่อความดับและความรู้ยิ่ง ไม่ใช่เพื่อความเกิดและอวิชชา ไปสู่ตัณหาไม่ใช่ เราไม่ได้ทะยานไปสู่ความอยาก จิตนั้น ไม่ใช่ อารมณ์นั้นไม่ใช่ความรู้สึกนั้น ไม่ใช่ เราไม่ต้องการสิ่งนั้น จึงนั่งดูรู้จิตเรา กำหนดใหม่ๆก็จะเป็นงี้ก่อนแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย คำว่ารู้ตื่น มันมันพิจารณารู้และตื่นขึ้นมาและสุดท้ายก็คือตื่นรู้ ตื่นโดยสติแล้วก็รู้โดยธรรม ตาเห็นรูป ไม่ได้หลงรูปหูฟังเสียงไม่ได้หลงเสียง กายสัมผัสไม่ได้หลงความสัมผัส ลิ้นลิ้มรสไม่ได้หลงในรส ใจถูกต้องรู้อารมณ์ธรรมารมณ์ไม่ได้หลงในอารมณ์ธรรมารมณ์และไม่ติดอยู่กับความรู้สึกไม่ยึดอยู่กับอดีต ชีวิตอยู่แค่วันเดียว และอยู่แค่ปัจจุบันธรรมเท่านั้น นอกนี้ เรากำลังใช้ผ่านไปเป็นอดีตกำลังมาเป็นอนาคต ปัจจุบันเป็นตัวเชื่อมโยงอยู่ ในอนาคต และกลายเป็นอดีต จนกำหนดถึงเห็นความตาย เป็นเห็นความตาย ไม่ได้ตกใจไม่ได้กลัว มันก็สมควรเวลา เราก็จะได้ละสังขาร ที่เราฝึกมาทั้งหมดสุดท้ายก็เพื่อมาละ รูปนาม เพื่อความดับ จากสังโยชน์นั่นเอง นี่ไง พอปรุงแต่งดับทุกข์ก็ดับหมดเหมือนกัน พอปัญญาเกิด ความเห็น มันก็เป็นความเห็นตรงแล้ว ไม่พูดดำเป็นขาวไม่พูดชั่วเป็นดีไม่พูดผิดเป็นถูก ไม่แล้ว มันชัดเจน ชัดเจนต่อการภาวนา และจิตนี้ก็น้อมไปสู่ความสงบ แต่มาว่าความสงบมีอยู่สามอย่าง น้อมความสงบไปสู่ศีลอันการไม่เบียดเบียน สงบด้วยศีล อันสงบด้วยจิตภายใน ที่ไม่ฟุ้งซ่าน น้อมสู่สมาธิหรือในฌาน และสงบจากอุปกิเลส น้อมในการขัดเกลาชำระจิตภายในจิตที่มีอนุสัยนอนเนื่องอยู่ มาหลายภพหลายชาติ ที่เราหลงอยู่ในความเป็นเรา และในความเป็นของของเรา สุดท้ายเราก็ละ ตัวตนของตัวเอง นี่แหละคือธรรมะขั้นสูงสุด ทำลายมานะละอัตตา อวิชชานั้นก็จะสิ้นลง แดนเกิดก็จะไม่มี เราก็ได้พบอิสระ ถึงเวลาก็ละสังขาร เราจะดับลมไม่ใช่หมดลม ถ้าหมดลมคือตายถ้าดับลมคือ ละสังขาร ดับรูปนาม เข้าสู่นิพพาน แต่ถ้าตายยังต้องเกิดอีก ความอยากพาไปอีก ตัณหาพาไปอีก ตัวโทสะพาไปอีกตัวโลภะพาไปอีก มันก็ไม่จบเสียที นี่ไงที่เราอยู่ ภาวนาไม่ใช่เพื่อความเกิด ตอนนี้มันมากกว่าบุญแล้วที่ภาวนา มันดับทุกข์ ใหม่ๆเราก็ต้องการบุญ แม้บัดนี้ก็ยังต้องการแต่ บุญที่สูงสุดคือความพ้นทุกข์นั่นเอง แต่บุญที่รองลงมาก็ทำให้เรามีทิพยวิมานทรัพย์สินสมบัติ และความพรั่งพร้อมไปด้วยโภคะทั้งหลายอุดมสมบูรณ์ด้วย ปัจจัยสี่ทั้งหลาย แต่สิ่งนั้นก็ยังไม่ดับทุกข์จริง เป็นเพียงการเอื้อความสะดวก ให้พร้อมมูลทุกอย่าง แต่ขณะเดียวกันถ้าเราไปหลงอีก มันก็ทุกข์อีก ถ้าเราไปห่วงสิ่งนั้นเรากังวล จิตเราก็ไม่ปกติ หรือถูกแย่งชิงเราก็เศร้าหมองอีก ไม่น่าถึงพุทธตรัส ที่ใดมีรักที่นั่นมีโศกเปมัตโตชายเตโสโก รัตติยาชายเตโสโกที่ใดมีความยินดี ที่นั่นก็มีความโศก หรือแม้แต่ เกิดเป็นภัยรัตติยาชายเตภยังหรือเปมัตโต ชายเตภยังที่ใดมีรักที่นั่นก็มีภัยด้วย ต้องมีสติมีปัญญา อย่าลุ่มหลง จะเกิดทุกข์ เกิดภัย จะมีอันตรายได้ไม่ว่าเรื่องอะไร ทุกเรื่อง แม้แต่เดินไม่ระวังก็อันตราย แม้เคี้ยวอาหารไม่ระวัง เราก็เคี้ยวลิ้นเราได้ ผนังปากเราได้ที่พลาดขึ้นมา แม้เข้าห้องน้ำไม่ระวังก็ลื่นล้มได้ แม้คำพูดจาไม่มีสติไม่ระวัง คำพูดก็ฆ่าเราได้ ทั้งหมด ทั้งหมดฉันกำลังสติเนี่ยสำคัญถ้าเราตั้งได้ปึ๊บ เดี๋ยวโยมดูพรุ่งนี้เราตื่นมาภาวนา ตีสองครึ่งเราตื่นตีสามเราสวดมนต์ แต่มาก็นั่งปึ๊บไม่มีไหลหลับสับพงกไม่มี เพราะเราตั้งด้วยกำลังของสติ แล้วจิตเราก็วาง มันมีต้นทุนอยู่แล้วเราฝึกมานานแล้ว มันไม่ใช่ของเล่นพวกนี้มันเป็นนิสัยที่เราฝึกมา นักฆ่าฝึกการฆ่ารู้วิธีฆ่า เหมือนกัน นักบอลฝึกวิธีเล่นบอลแล้วก็รู้วิธี นักบาสก็รู้วิธี จิตเราก็ฝึกเป็นนักรบ ในการสู้กับกิเลสใจตัวเองสู้กับกิเลสของโลกนี่ จนกว่าเราไม่หวั่นไหว เราถึงจะอยู่สงบได้ จะให้โลกหยุดหมุนเป็นไปไม่ได้ ใจทุกอย่างไม่เกิดเรื่องเป็นไปไม่ได้ใจทุกอย่างมีปัญหาเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่าง ก็เป็นเหมือนที่เราเป็นอยู่ และทุกคนก็มีปัญหาทั้งนั้น ไม่ว่าคนนั้นจะมีแค่ไหนไม่มีเพียงใด ปัญหาก็มีตามนั้นแหละ ไม่มีก็ทุกข์กับไม่มีไม่มีก็ปัญหาคือคำว่าไม่มี พอมีก็คือปัญหาของคำว่ามี มันมันตามตัวอยู่แล้ว เอานะ สมควร เวลา เดี๋ยวแผ่เมตตาย่อกัน ก็ วันนี้ก็ถือว่าทำความเพียรมา ใช้ได้แล้วล่ะ ตั้งแต่ เราตื่นมาแล้วตอนดึก เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็ต้องมากันอีก ใช้หัวใจเท่านั้น บางทีร่างกายมันก็อยากจะพักแต่ต้องบอก ไหว มันเพลียๆเออลุกขึ้นก็ไหวลืมตาได้ลุกขึ้นได้ ไหวทั้งนั้นแหละ ฝึกเอาความเข้มแข็งออกมา อย่าใช้ความอ่อนแอ เราจะเป็นคนแพ้ ที่โดยไม่ได้สู้แบบสุดกำลัง แต่ถ้าสู้สุดกำลังแล้วเอาละ อันนั้นค่อยว่ากัน กิเลสมันกลัวนะ มันกลัว ผู้ที่ ทำความเพียรขัดเกลาจิตจริงๆ อิทังโนปุญญภาคัง สัพพสัตตานังเทมะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ชื่อนามสกุลพระภิกษุสงฆ์ชาธรรมโชโตพระสุทธรธรรมภา ขอน้อมแผ่ผลบุญกุศล ให้แด่บิดามารดา ทุกทุกภพทุกทุกชาติที่เราเกิด บรรพบุรุษของข้าพเจ้า ญาติมิตรพี่น้อง เพื่อนพ้องบริวารของข้าพเจ้า ผู้มีอุปการะคุณ ผู้มีบุญคุณ อุปชาคุณครูบาอาจารย์ เทพผู้ปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้า ให้ได้รับรัศมีธรรมรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เหล่าทวยเทพผู้ดูแลพระพุทธศาสนา ให้ได้รับผลบุญกุศล ธาตุสี่ขันธ์ห้าที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ ให้ได้รับผลบุญกุศล ปราศจากโรคาภัยอันตรายทั้งปวง ด้วยบุญนี้ขอแผ่ให้ เจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้า ได้สร้างบาปเวรภัยแก่ท่านทั้งหลาย ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ต่อหน้าลับหลัง เจตนาไม่เจตนา ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน ขอเจ้ากรรมนายเวร ได้โปรดรับผลบุญกุศล จงอนุโมทนา ในผลบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้น้อมแผ่อุทิศให้แล้วนี้ ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอแผ่ผลบุญกุศล แห่งศิษย์วัดพระพุทธแสงธรรม และสำนักปฏิบัติแสงธรรมส่องชีวิต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ก็ขออนุโมทนา ในกุศลผลบุญที่เราได้ร่วมประพฤติปฏิบัติทุกรูปทุกนามเทินสา ธุ ญาติโยมใครที่อยู่ทางบ้านจะมาปฏิบัติภาวนาวัดพระพุทธแสงธรรมก็มาได้นะ ตอนนี้เปิดให้มาแล้ว ก็ตรวจ เอ ที เค ได้ก่อนก็ดี แล้วมานี่ก็ตรวจอีกนะเพื่อป้องกันไว้ แต่ใครจะบวชลูกหลานในช่วงจะเข้าพรรษา ก็สมัครได้เลยวันที่สิบกรกฎาคมก็จะบวชพระ นะ ก่อนเข้าพรรษาหรือไม่ถึงก็สุดแล้วแต่ก็มาคุยกันแต่เป็นไปได้ก็เข้าพรรษาได้ก็จะดี นะ